สวัสดีครับทุกท่าน ผมเป็นตัวแทนสื่อและประชาสัมพันธ์ของบริษัท ABB Asia จำกัด ที่ ABB Asia เราให้บริการดังต่อไปนี้ การก่อสร้างใหม่และบำรุงรักษาสถานีย่อยตั้งแต่ 22 กิโลโวลต์ ถึง 110 กิโลโวลต์ ไปสายเคเบิลใต้ดินจาก 22 กิโลโวลต์ ถึง 110 กิโลโวลต์
After we refill, we use the tool
ซ่อมริงเมนยูนิต
for SF6.
22 กิโลโวลต์ และเซอร์กิตเบรกเกอร์
Check the leakage and where the leakage exactly and the reason for that.
สูงสุด 500 กิโลโวลต์ ก่อสร้าง และติดตั้งงานจ่ายก๊าซ ถัง ถังแก๊สเหลว สถานีจ่ายและเติมก๊าซ และก๊าซเหลว บริการดูด กรอง และเติมแก๊ส SF6 จัดหาก๊าซบริสุทธิ์พิเศษ ก๊าซสอบเทียบ และก๊าซหลายองค์ประกอบให้กับชิ้นส่วนต่อล้านชิ้น ก่อสร้างและบำรุงรักษาระบบทำความเย็น ห้องเย็น ห้องปลอดเชื้อ และระบบปรับอากาศส่วนกลาง วันนี้เราอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักกับโรงงานผลิตก๊าซผสมระดับโลกแห่งแรกใน Viet Nam และอินโดจีน เราเป็นปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุดในสาขา และเป็นผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Our team almost covers
โรงงานของเราติดตั้งระบบผสมอัตโนมัติที่
all Vietnam with the type of
สามารถผสมหน่วยที่เล็กที่สุดได้ถึง 1 ส่วนต่อล้าน
three types of services.
และสามารถผสมส่วนผสมได้มากถึง
First type.
6 อย่าง เราสามารถบรรจุขวดในปริมาณที่น้อยที่สุดตั้งแต่ 400 มิลลิลิตร ไปจนถึง 47 ลิตร ขวดพลาสติกเหล็กและอลูมิเนียมได้รับการฆ่าเชื้อภายใต้กระบวนการที่เข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่ามีความบริสุทธิ์เป็นพิเศษ การสอบเทียบใช้ในหลายสาขาตั้งแต่การสอบเทียบอุปกรณ์ไปจนถึงการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมของโรงงาน เหมืองและเมืองต่างๆ ห้องปฏิบัติการของเรามีอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด เชื่อมโยงกับมาตรฐานอย่างสมบูรณ์ และได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO ตามมาตรฐานสากล บริษัท ABB Asia จำกัด สามารถจัดหา ผสม และสอบเทียบก๊าซอ้างอิงหลายองค์ประกอบที่ผสมได้ถึง 1 ส่วนต่อล้าน บริษัท ABB Asia จำกัด ได้ลงทุนอย่างมากในการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยที่สุด มีความสามารถในการปรับขนาดแบบหลายขั้นตอน และเป็นโรงงานผสมก๊าซชั้นนำใน Viet Nam 3 ประเทศอินโดจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งอำนวยความสะดวกของเรามีทุกสิ่งที่โรงงานต้องการ ห้องปฏิบัติการที่มีอุปกรณ์ครบครัน การปฏิบัติตามมาตรฐานสากล ISO และความมุ่งมั่นในคุณภาพสูงสุดที่ทำได้ในปัจจุบัน